สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้มาคุยกันต่อกับ trailer ตัวที่ 2 ของ She-Hulk ก่อนจะเริ่มก็แจ้งเตือน spoil นะครับคุณผู้ชมที่ยังดูภาพยนตร์และซีรีส์ของ Marvel ยังไม่เป็นปัจจุบันก็กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ซีนแรกในตัวอย่างคือตอนที่เจนนิเฟอร์วอลเตอร์กำลังหลับบรูซเอาแตรลมมากดเพื่อให้เธอตกใจตื่นข้อสังเกตตรงนี้คือป้ายบนแตรลมที่เขียนว่า The Mighty Honk ซึ่ง Honk ในภาษาอังกฤษนั้นบ่งบอกว่ามันคือเสียงร้องของห่านแบบเดียวกับโลโก้บนกระป๋องเลยครับ The Mighty Honk จึงเป็นเหมือนประโยคที่เป็น Easter egg ไปยัง The Mighty Thor Jane Foster และถ้าในวงการเกมเรายังมีเกมที่ชื่อว่า The Mighty Goose ที่ออกแบบมาให้คล้ายกับ Metal Slug แต่เปลี่ยนตัวละครเป็นห่านแทน ในแง่ของเนื้อเรื่องบรูซระบุว่าเจนนิเฟอร์วอลเตอร์จะกลับคืนร่างมนุษย์เมื่อเธอหลับ แต่ว่าเมื่อตกใจพร้อมกับอารมณ์โมโหที่โดนปลุกด้วยเสียงแตร เราจะเห็นดวงตาของเธอเป็นสีเขียวก่อน แล้วค่อยแปลงร่างกลายเป็น She-Hulk ในที่สุด ข้อสังเกตอันนี้ก็ชวนให้คิดถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดของทาง Marvel อย่าง Miss Marvel นะครับ ในตอนที่กำมลาได้รับพลังจากกำไล ดวงตาของเธอก็เปล่งประกายด้วยสีม่วงเช่นกัน Multi-Year Journey คือคำที่บรูซเลือกใช้แนะนำเจนนิเฟอร์หลังจากที่เธอได้รับพลัง ซึ่งการเลือกใช้คำว่า Multi-Year ก็สอดคล้องกับอีเวนต์ Comic-Con ประจำปีนี้ ที่ทาง Marvel เรียก Phase 5 และภาพยนตร์กับซีรีส์หลังจากนี้ว่า The Multiverse Saga ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาพยนตร์และซีรีส์ที่ประกาศในงานก็จะประกอบไปด้วย She-Hulk Attorney at Law ที่จะเข้าฉายใน Disney Plus ในวันที่ 17 สิงหาคมที่กำลังจะถึง Black Panther Wakanda Forever ก็มาพร้อมกับ trailer อย่างเป็นทางการตัวแรก กับเพลงที่เข้ากับเนื้อเรื่องมากๆอย่าง No Woman No Cry กำหนดการเข้าฉายก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายนนี้ครับ Secret Invasion Series นะครับเข้าฉายในช่วงฤดูใบไม้ผลิปีหน้า Ant-Man and the Wasp Quantumania ภาพยนตร์ที่จะเปิดตัว Kang the Conqueror กำหนดฉายวันที่ 17 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ Guardians of the Galaxy Volume 3 เข้าฉายในโรงวันที่ 5 พฤษภาคมปีหน้าเช่นกัน เรื่องราวของมายาโลเปสหรือ Echo นะครับจาก Hawkeye ก็มีกำหนดเข้าฉายใน Disney Plus ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า ซึ่งก็จะใกล้ๆกับกำหนดการเข้าฉายของโลกิซีซั่น2 อีกด้วยครับต่อด้วยช่วงปลายปี 2023 ก็จะเป็นคิวของ Blade ที่จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ณวันที่ 3 พฤศจิกายน ในขณะเดียวกันนะครับ Riri Williams เด็กสาวที่จะสวมชุด Iron Man Armor ก็จะมาในซีรีส์ Iron Heart ช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีหน้า และทาง Marvel ยังระบุด้วยนะครับว่าเราจะได้เห็นการเปิดตัว Riri Williams ใน Black Panther Wakanda Forever อีกด้วย ซึ่งนักแสดงที่จะมารับบทนี้ก็คือ Dominique Thorne คนนี้นั่นเองคุณผู้ชมที่อยากรู้ประวัติของอากาธาที่มีบทบาทเป็นตัวร้ายใน WandaVision ก็จะได้เจาะลึกที่มาที่ไปของเธอใน Agatha Coven of Chaos กำหนดเข้าฉายใน Disney Plus ช่วงฤดูหนาวปี 2023 Daredevil Born Again การกลับมาของบุรุษผู้ไร้ซึ่งความกลัวนะครับ ชาลีคอกซ์และวินเซนต์เดอนอฟริโอจะกลับมารับบทตัวเอกและตัวร้ายของเรื่องอีกครั้ง ทั้งแมตต์เมอร์ด็อกและวิลสันฟิส AKA Kingpin ที่กลับมาให้เห็นแล้วครั้งหนึ่งในการผจญภัยของ Hawkeye กับเคทบิชอปเอาละและต่อจากนี้จะเป็นภาพยนตร์กับซีรีส์ที่จะเข้าฉายในปี 2024 และ 25 นะครับได้แก่กัปตันอเมริกา New World Order Thunderbolts Fantastic Four และก็ Marvel Phase ที่ 6 ที่วาง plan เอาไว้แล้วก็คือ Avengers The Kang Dynasty และ Avengers Secret Wars ฉะนั้นสำหรับแฟนๆ Marvel ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เพราะว่าจักรวาลนี้ยังอีกไกลแน่นอน เรากลับมาที่ตัวอย่างกันต่อนะครับ ในซีนนี้บรูซบอกว่าการเป็นฮักมาหลายปีของเขาทำให้เขาได้ข้อสรุปว่าความสมดุลนั้นสำคัญนัยยะของประโยคนี้ก็คงสื่อไปถึงความสมดุลระหว่างตัวเขาและฮักที่อยู่ภายใน ความสมดุลระหว่างอารมณ์ปกติและอารมณ์โกรธที่ต้องควบคุมให้ได้ และความสมดุลในแง่ของการควบคุมร่างกายที่อัดแน่นไปด้วยพลังครับ ฉะนั้นการแตกฉานในความเป็นฮักจึงต้องผ่านการฝึกฝน ซึ่งก็เป็นโชคดีของเจนนิเฟอร์ที่มีบรูซคอยแนะนำแม้วิธีการของเฮียนะครับบางครั้งอาจจะดูบ้าบิ่นไปบ้างก็ตาม สกิลประกบฝ่ามือเข้าหากันอย่างรุนแรงเพื่อสร้างคลื่นกระแสลมไปด้านหน้าเป็นทักษะที่มีชื่อเรียกเฉพาะว่า Thunderclap ซึ่งเราจะเห็นว่าเจนนิเฟอร์ก็สามารถใช้สกิลนี้ได้ นอกจากนั้นฮักยังเคยใช้ Thunderclap เพื่อดับไฟมาแล้วจากภาพยนตร์เรื่อง The Incredible Hulk ในตอนที่สู้กับ Abomination อีกด้วยครับบรูซออกอาการงอนๆเมื่อรู้ว่าญาติของเขากำลังจะกลับไปทำงานกฎหมาย พอได้ยินนะครับเจนนิเฟอร์ก็หันไปหากล้องแล้วบอกว่าเขาพูดไปอย่างนั้นแหละ ซีนนี้ก็เหมือนเป็นการ breaking the fourth wall นะครับ แต่เบื้องต้นผมคิดว่าเธออาจจะเผลอคุยกับตัวเอง เหมือนกับตอนที่บรูซคุยกับฮักในช่วงที่ยังคุมพลังไม่ได้ ฉากนี้ก็เลยเหมือนเป็นการบอกว่าเจนนิเฟอร์ก็อาจจะกำลังคุยกับ She-Hulk ที่ซ่อนอยู่ภายในร่างกายของเธอนั่นเองครับ ฉากต่อมาจะแสดงให้เห็นภายในอาคารของบริษัทกฎหมาย GLKH ที่ได้อธิบายคุณผู้ชมไปในวิดีโอตัวอย่างอันแรกนะครับว่า GLKH ก็คือชื่อสกุลที่ได้จากบุคคลสำคัญ 3 คนจาก Marvel Comics ทั้งมาร์ติน กูดแมน สแตนลีย์ มาร์ติน ลีเบอร์ และก็แจ็ค เคอร์บี้ ส่วน H นั้นเป็นตัวละครหนึ่งเดียวที่ปรากฏในเรื่อง ชื่อของเขาก็คือโฮเดน ฮอลลีเวย์ในตัวอย่างเราจะได้เห็นเขารับบทบาทเป็นหัวหน้าของเจนนิเฟอร์ วอลเตอร์นะครับพร้อมกับประโยคน่าสนใจมากๆที่บอกว่ามีพวกยอดมนุษย์หลุดโลกปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ จากนั้นในตัวอย่างจะโชว์ให้เห็นผู้มีพลังเหนือมนุษย์หลายคนเลยครับ ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ชวนให้คิดต่ออย่างมากเลยนะ โดยเฉพาะในตอนจบมิสมาเวลที่บรูโน่บอกกับกัมมาลาว่า พลังของกัมมาลาไม่ได้มาจากกำไล แต่ว่ามันเป็นผลมาจาก mutant DNA หรือยีนที่กลายพันธุ์ครับนั่นเท่ากับว่าสมมติฐานที่เราเคยคุยกันเอาไว้ในตอนนั้นว่าผลกระทบจากรังสีแกมมาในตอนที่บรูซ ธานอส และโทนี่ดีดนิ้ว อาจจะส่งผลไปยังมนุษย์ทั่วโลกก็ได้ครับ รังสีแกมมาเข้าไปมี reaction บางอย่างกับ DNA ของมนุษย์บางคนจนก่อเกิดการ mutation ทำให้พวกเขาเหล่านั้นมีพลังพิเศษเพิ่มเข้ามา ประกอบกับข่าวที่มีการระบุว่าบางทีเควินเฟกีอาจจะไม่เรียกมนุษย์เหล่านี้ว่า X-Men ตาม comic แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นไปเลย ซึ่งทางเว็บไซต์ Screen Rant ก็ตั้งข้อสังเกตว่า Mutant ใน MCU อาจจะถูกเรียกว่า Marvels ก็ได้ครับ โดยเขาอ้างอิงมาจากชื่อภาพยนตร์ The Marvels ที่มีการเติม S ด้านหลัง แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ มันก็มีข้อขัดแย้งนิดหน่อยตรงที่ The Marvels ที่เป็นพหูพจน์นั้นน่าจะหมายถึงกัปตัน Marvel และ Miss Marvel ที่จะปรากฏตัวพร้อมกันในเรื่องนั่นเองครับยังไงก็ตามสาระสำคัญเกี่ยวกับข้อสังเกตอันนี้ก็คือ Marvel Phase 5 น่าจะมีผู้คนที่มีพลังเหนือมนุษย์ปรากฏตัวอีกมากมาย ตั้งแต่ตัวละครที่มีพลัง tier ล่างๆ ไปจนถึง tier สูงๆเลยนั่นเอง เกร็ดความรู้เพิ่มเติมก็คือ Holden Holloway นั้นเรียกผู้มีพลังเหนือมนุษย์ในภาษาอังกฤษว่า Super Human ครับ ทีนี้มาดูกันครับว่าเราเห็นใครบ้างที่มีพลังเหนือมนุษย์และลำดับไปตามนี้ครับ Frogman นั้นนอกจากจะมาในชุดประจำตัวของเขาที่อ้างอิงมาจาก comic ทว่าในตัวอย่างอันนี้เราจะพบว่าเขาติดตั้งตัวขับเคลื่อนเอาไว้ด้วยทำให้เขาบินได้เหมือนไอออนแมนเลยครับ คนที่ 2 คือ mutant ที่มีร่างกายทรงพลัง วันนี้กระโดดจากตึกลงมาด้านล่างกระแทกกับรถ แต่ดูเหมือนว่าร่างกายของเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย ผู้มีพลังในการแปลงกายนะครับ โดยเราจะเห็นว่าตัวละครคนนี้แปลงร่างเป็นผู้พิพากษา ซึ่งตัวละครใน comic ที่สามารถปลอมแปลงร่างกายได้แบบนี้มีหลายคนครับ ยกตัวอย่างเช่นชาลส์สคราวทว่าข้อแตกต่างเล็กน้อยก็คือในช่วงที่เปลี่ยนร่าง เราจะเห็นออร่าสีน้ำเงินแวบหนึ่งด้วยนะครับกับการเปลี่ยนร่างที่ทำได้ไวมากๆ ต่างจากสคราวนะครับที่ต้องใช้เวลานานกว่านิดหน่อย อ้างอิงจากซีนเหล่านี้เลยครับ
Track the pod, find the girl.
Friend of your mother's. He heard you've been grounded.
นอกจากนั้นถ้าไม่ใช่สคราวตัวละครที่มี skill Shapeshifter ใน comic ที่ทำได้แบบนี้ก็มีไม่น้อยเลย เช่นมิสเตอร์แฟนตาสติกโลกิเมฟิสโตหรือว่ามิสทีกจาก X-Men ย้ำอีกทีนะครับว่าใน comic นะถ้าว่าตัวละครคนนี้จะเป็นใครคงต้องรอดูกันอีกทีครับ ต่อมานั้นเป็นทีม 4 คน พวกเขาก็คือแก๊ง Wrecking Crew ใน trailer ตัวนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขาแต่ละคนก็ต่างมีพลังกับอาวุธเฉพาะตัวที่อ้างอิงมาจาก comic โดยต้นกำเนิดของ Wrecking Crew นั้นมีที่มาจากนักโทษแหกคุก 4 คน พวกเขามาจากต่างสาขาอาชีพเลยนะครับ ตั้งแต่พนักงานโรงงาน คนรับจ้างทำฟาร์ม ทหารไปจนถึงอดีตนักวิทยาศาสตร์ของกองทัพ ในระหว่างหลบหนีจากคุก The Wrecker ไปพบชะแลงที่มีพลังวิเศษสถิตอยู่ ในตอนนั้นเองสายฟ้าก็ผ่าลงมาใส่พวกเขาทั้ง 4 คนทำให้สมาชิกแต่ละคนได้รับพลังและก็อาวุธพิเศษเฉพาะตัวไปด้วย Thunderball ใช้ลูกตุ้มเป็นอาวุธนะครับบัลโดเซอร์มีหมวกประจำตัว และก็พายไดรเวอร์มีเกราะแขนที่ทรงพลัง ต่อมาจะเป็นตัวละครที่คล้ายๆกับนักมายากลหมอนี่ปรากฏตัวในศาลที่กำลังพิจารณาคดีความ ไทเทเนียวายร้ายที่จะเป็นคู่ปรับคนสำคัญของ She-Hulk ก็ปรากฏตัวในหลายซีนด้วยครับ หรือว่าจะเป็น monster ที่วิ่งเข้าจู่โจมตัวเอก และในซีนที่กำลังทำบำบัดจากการพูดคุยแลกเปลี่ยน ฉากนี้เราจะเห็นว่ามีตัวละคร mutant คนอื่นปรากฏตัวด้วย ทั้งตัวละครที่สวมชุดอัศวิน และก็ตัวละครที่มีเขา บทสนทนาทำให้เรารับรู้ได้ว่า She-Hulk กำลังแชร์ประสบการณ์การปรับตัวของเธอเมื่อค้นพบว่าตนเองมีพลังพิเศษ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนให้ผู้ร่วมบำบัดคนอื่นๆ ได้นำไปปรับใช้ในแบบของตนเอง สิ่งนี้จึงช่วยสะท้อนสภาพของโลกมนุษย์ณปัจจุบันได้ระดับหนึ่งเลยนะครับว่า หลังจากผ่านเหตุการณ์มามากมาย Sacred Timeline ของ MCU จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ซึ่งณตอนนี้มนุษย์จำนวนหนึ่งกำลังมีพลังพิเศษขึ้นมานั่นเองครับ เจนนิเฟอร์นั้นตกเป็นข่าวใหญ่เพราะเธอเข้าไปทำหน้าที่ทนายความให้กับเอมิลบรอนสกี้ที่เคยก่อความวุ่นวายมาจาก The Incredible Hulk เอมิลถูกขังเอาไว้ภายในเรือนจำซูเปอร์แม็กซ์ของหน่วยงาน DODC ครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้เขาไม่ได้ถูกขังไปตลอด แต่ว่ากลับมีช่วงที่ออกไปร่วมงานประลองกับวองอยู่บ่อยๆ ทีนี้การที่เจนนิเฟอร์เข้ามาช่วยเอมิลก็น่าจะเป็นจุดตั้งต้นให้เขากลายเป็นสมาชิกทีม Thunderbolt ในอนาคต ส่วนแง่มุมที่สามารถเอามาแก้ต่างได้ก็คงเป็นเรื่องผลจากเซรั่ม super soldier กับเลือดของบรูซที่ถูกรังสีแกมมาที่เคยฉีดเข้าไปในร่างของเขา มันทำให้เอมิลไม่อาจควบคุมสติสัมปชัญญะได้ 100%คือแม้จะรู้ตัวแต่ว่า Abomination ก็มีแนวโน้มที่จะเดือดดาลได้ง่าย ประกอบกับความช่วยเหลือจากหว่องก็ทำให้ในช่วงหลังวายร้ายคนนี้ดูมีสติสตางค์มากขึ้นเมื่อแปลงร่าง มาเลยแสดงให้เห็นถึงสภาวะ before and after ของ Abomination ที่น่าจะช่วยทำให้เขาชนะคดีได้นั่นเอง ข้อสังเกตเพิ่มเติมก็คือเราจะเห็นกล่องใส่หลอดฉีดยาที่มีป้ายระวังกัมมันตภาพรังสีแปะเอาไว้ครับ ซึ่งหลอดฉีดยาพวกนี้ก็คงจะเป็นเลือดของบรูซที่หว่องขอแบ่งมาทดสอบกับเอมิลคำถามก็คือทำไมหว่องต้องพยายามจะช่วยเอมิลด้วยเบื้องต้นผมมองว่าเราสามารถอ้างอิงคำพูดของเขาในตอนที่แวะมาเจอเจนนิเฟอร์ได้นะครับเขาบอกว่าจักรวาลของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ นั่นเท่ากับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน Doctor Strange in the Multiverse of Madness ก็ทำให้ Sorcerer Supreme ของเราตระหนักได้แล้วว่าพหุจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยอันตราย การที่ไทม์ไลน์ของเรามีซูเปอร์ฮีโร่แค่นี้อาจจะไม่พอรับมือกับศัตรูจากไทม์ไลน์อื่น หว่องจึงหวังว่าจะได้เอมิลมาร่วมทีมนะครับ และในอนาคตมันอาจจะหมายความรวมถึง superhuman ที่ปรากฏตัวในเรื่องอีกมากมายที่จะให้ความร่วมมือกับกลุ่มอเวนเจอร์อีกด้วย ยกตัวอย่าง Wrecking Crew ก็มีบทบาทใน Secret War ฉบับ comic ด้วยเช่นกัน บนหน้าจอ TikTok ถ้าลองกดหยุดภาพเราจะเห็นชื่อ ID หลายอันที่น่าสนใจนะครับ เริ่มจาก Hulk Stan 0909 ที่น่าจะสื่อไปถึง Stan Lee ผู้ให้กำเนิด She-Hulk จากการ์ตูนฉบับแรกของเธอในชื่อตอน The Savage She-Hulk วางจำหน่ายเมื่อกุมภาพันธ์ปี 1980 ครับ TRK สูตร 22 ก็ย่อมาจากแก๊ง Tracksuit Mafia จาก Hawkeye เอาละครับ และ 2 ข้อสุดท้ายก็คือการเอ่ยถึงคัมภีร์วิชานติของไทม์ไลน์หลัก และตัวละคร Daredevil ที่ปรากฏตัวในตอนจบ trailer เพื่อเป็นการยืนยันว่าทนายความทั้งสองคนจะได้มาเจอกันแน่ๆนะครับ และนี่ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของวิดีโอนี้แล้วนะ ก็ถ้ามีตกหล่นหรือว่าผิดพลาดตรงไหนไปต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ก่อนจากกันไปผมก็ขออนุญาตฝาก The Moof Store เอาไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมที่กำลังหาขนมกินอร่อยๆระหว่างเล่นเกมหรือว่าดูหนังก็แวะมาช็อปกันได้ ตอนนี้ก็จะมีทั้งบิสกิตปลากระพง มีแคปหมึกที่ทำจากหนวดปลาหมึก 99%แล้วก็คุณผู้ชมที่สนใจพรีออเดอร์เสื้อของช่องก็ยังพรีออเดอร์ได้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ขายของกันประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ
โอ้ยโทเว้ยเป็นบ้าอะไรของนายเนี่ย
ยังคุมได้ไหม ความโกรธพุ่งพล่านเกินไหม
ไม่กรอระดับปกตินี่แหละ
ตอนหลับเธอคืนร่างกลับเป็นเจนปกติได
ต้องปลุ้กกันดังขนาดนี้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิ ไม่งั้นก็ไม่หา นี่คือเส้นทางชีวิตอีกหลายปีที่เธอกำลังจะออกเดิน
Yes.
ได้ เพื่อนซีเธอคือใคร
นิกกี้
ผ้ายืดต่างหากเล่า ผ้ายืดคือเพื่อนซีของมนุษย์ฮัก การเป็นฮักความสมดุลนั้นสำคัญ เธอยังต้องเรียนรู้อีกเยอะ เยี่ยม
ชัดเจนแล้วว่าฉันเป็นฮักได้ปังมาก
ก็ถ้าเธออยากกลับไปทำงานกฎหมาย ฉันก็ไม่ว่าเธอหรอก
เขาพูดไปอย่างนั้นแหละ
มีพวกยอดมนุษย์หลุดโลกปรากฏตัวออกมาเรื่อยๆ เราเลยเปิดแผนกกฎหมายเพื่อพวกเขา และผมอยากได้ She-Hulk มาเป็นโฉมหน้าของแผนก
เจนนิเฟอร์ วอเตอร์
Namaste.
ฉันมีส่วนได้ส่วนเสียด้วยชายคนนี้เคยพยายามฆ่าญาติฉันบรูซ
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เอ้า คนแค่สนเพราะฉันว่าความให้เอมิลบลอนสกี้
คนสนเพราะเธอเป็นสาวแซ่บตัวเขียวตั้งหากแล้ว เจนออกโรงเลย
โถ่นี่ชุดโปรดด้วย ฉันไม่ปลื้มด้วยเหรอ
คุณวอเตอร์ส พวกเรารับใช้พลังเบื้องสูงจักรวาลของเรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ฉันเป็นนักกฎหมาย เราต้องทำตามคัมภีร์
อ๋อ คัมภีร์วิชันติ
ไม่หมายถึงคัมภีร์ประมวลกฎหมายสหรัฐ
ไม่ว่าจะชอบไหม เธอก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ลุยเลยจ้า ลองนึกถึงเพื่อนสมัยมัธยม คนที่เฟี้ยวยิ่งกว่าเรา คนที่ดูมีเสน่ห์ คนที่ทุกคนรุมสนใจ นี่เลยค่ะ
เหมือนฉันจะอิจฉาเลย นี่ฉันอิจฉาเหรอเนี่ย